สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าผู้สร้าง Shangrila Hayate นะครับมาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 23 นะครับ ก็ราวๆ 20 วันนะครับสำหรับ skin ของ Hayate skin นี้นะครับรู้สึกว่ากิจกรรมนี้สมมติต้องการที่เหมาตู้เนี่ยต้องเสียทั้งหมดกี่คูปองนะครับต้องขอบอกความจริงนะว่ากิจกรรมเนี่ย มันค่อนข้างดูไปทางไม่มีการันตีทุกคนเพราะทุกคนสามารถเสียได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับรูปแบบของกิจกรรมก็จะง่ายเลยนะครับให้คุณเลือกนะว่าคุณจะสุ่ม 1 ครั้งหรือว่าสุ่ม 10 ครั้งแต่สมมติใครอยากได้ skin เนี่ยก็ได้ไปสุ่ม 10 ครั้งไปเลยพอคุณสุ่ม 10 ครั้งเสร็จปุ๊บนะครับมันจะสุ่มนะครับว่าคุณเนี่ยจะได้ไอชิ้นส่วนหรือเปล่านะครับโดยแต่ละชิ้นส่วนนะเขาจะมีบอกนะครับว่าต้องใช้ทั้งหมดอันกี่เขียวบ้างนะโดยบางทีคุณสุ่ม1ครั้งเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รับชิ้นส่วนเลยนะครับชิ้นส่วนอันแรกเนี่ยสมมติคุณได้ชิ้นส่วนใช่ปะคุณก็กดประกอบไปพอคุณกดประกอบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะสุ่มรางวัลฝั่งขวาให้คุณนะครับ5อันเนี่ยมันจะสุ่มให้คุณ1อันนะครับ นั่นหมายความว่าสมมติคุณได้ชิ้นส่วนครบ5อันเนี่ยคุณจะได้ skin ของ Hayate แน่นอนเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับรูปแบบของกิจกรรมแล้วก็ระหว่างการสุ่มนะครับคุณสามารถกดไปที่ประวัติแล้วสามารถกดเลือกอัตโนมัติแล้วกดสุ่มฟรีไปได้นะจะทำให้คุณประหยัดจากในกิจกรรมนี้ขึ้นมากๆนะฉะนั้นก็อย่าลืมในการกดอันนี้ด้วยแล้วกันนะครับประมาณนี้เลยนะครับโดยสมมติคุณมีทีมช่วยเหลือเนี่ยคุณจะได้พวกลูกบาศก์เพิ่มขึ้นนะครับโดยลูกบาศก์เนี่ยจะสามารถทำให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับโดยแต่ละช่องแต่ละช่องนะประมาณนี้เลยนะครับโดยมีทั้งหมด5อันตามนี้นะครับโดยคูปองที่คุณต้องเสียนะครับแล้วแต่ดวงคุณเลยบางทีคุณสุ่มแค่แบบ290คูปองสุ่มแบบปึ๊บได้ชิ้นส่วนปั๊บ ได้ลูกบาศก์ครบเนี่ยแล้วคุณก็กดประกอบบางทีเนี่ยมันสุ่ม skin Hayate ของคุณได้เลยนะครับสำหรับผมไปดูมาสำหรับพี่เป็นพี่กิจงายนะพี่กิจงายโดนไปเหมาเลยทุกคนก็ไม่ใช่ว่าเหมาหรอกมันไม่มีเหมากิจกรรมเนี้ยคุณสามารถเสียได้เรื่อยๆโดยพี่กิจงายเนี่ยเสียไปประมาณ 4,040 คูปองนะครับโดยพี่กิจงายเนี่ยกดไปที่ประวัติแล้วก็แลกบ่อยๆด้วยนะครับแต่ถ้าไม่แลกเนี่ยอาจจะเสียเยอะนะฉะนั้นก็อย่าลืมแลกกันนะจะทำให้ประหยัดขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็มันก็ไม่เชิงว่าการันตีมั้งหรือว่ามันการันตีวะเพราะว่าในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้การันตีลูกบาศก์อยู่แล้วนะครับแล้วแต่ดวงคุณด้วยนะครับแต่พี่กิจงานเนี่ยเสียไปที่ 4,040 คูปองนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะผมพยายามพูดให้ทุกคนเข้าใจมากๆแล้วนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้ใครสุ่มโดนไปกี่คูปองกันบ้างก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะส่วนตัวผมก็คิดว่ากิจกรรมเนี้ยมันโหดร้ายทารุณกรรมอยู่แต่ว่า มันมาเมื่อ8 เดือนที่แล้วนะทุกคนนะครับ มาเมื่อนานแล้วว่า8 เดือนที่แล้วนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับเมื่อคืนเนี่ย ตอนนี้ผมทดลองลง short ในช่องหลักนะครับซึ่งมีคนเคยเตือนผมแล้วว่าอย่าลง short ในช่องหลักเพราะว่ามันจะทำให้รายได้ลดลงยอดวิวลดลงผมจะลองทำการสำรวจดูสัก1 อาทิตย์แล้วกันถ้าแม่งไม่ดีผมต้องเลิกลง short ทุกคนที่ผมลง short เพราะว่าใน ROV Creator Club อ่ะเขาจะนับจาก short ใน YouTube ด้วยเว้ยซึ่งผมถ้าผมไปลงใน TikTok ผมจะโดนแบนเพราะว่าคอนเทนต์บางอันใน TikTok แม่งละเอียดอ่อนเกินอะไร FC ครับสวัสดีคุณ อะไรคุณพัฒนายมาลานะครับจำหน้าได้อยู่นะคุณพัฒนายสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับกิจกรรมนี้ผมมองว่าเทน skin พึ่งเนี่ยแพงเกินไปนะว่าผมเคยเติมกับเพื่อนของผมในราคาแค่50คูปองเองนะครับแสดงว่าผมโชคดีที่ซื้อให้เพื่อนวันนั้นเด้สวัสดีคุณบอลด้วยนะครับสวัสดีคุณยูอาร์ก็สวัสดีนะครับมาบ่อยแล้ว skin เอรันดอร์นี่แปลว่าอะไร แปลว่าไม่คุ้มหรือเปล่านะสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นด้วยนะครับสวัสดีคุณอาทูเรียนะครับร้านค้าในจรสัตว์โลกให้ที่7เต็ม10ครับอุ้ยให้เยอะอยู่นะ7 400คูปองใช่ปะมาไวเกินพี่สวัสดีครับสวัสดีคุณโจเซฟน่ารักด้วยนะครับเฮ้ยโจเซฟโจสตาร์โทษที ผมต้องการฟอร์เดนอุลตร้าแมนมากครับไปตามหาที่เพจ Admintontp7 มีครับแต่ผมซื้อไม่ทันเลยพี่เขาลงตอนรอบใหม่ตอน 10 โมงแล้วผมยังไม่ตื่นผมตื่นทีเที่ยง ID ไปไวมากครับสวัสดีคุณโจเซฟนะช่วงนี้ปิดเทอมแล้วคุณโจเซฟนะครับน้องๆผมเนี่ยก็ปิดเทอมกันแล้วนะครับน้องออดอยครับออดอยปิดเทอมแล้วตอนนี้ก็แหมอยู่ใน Discord เต็มเลยนะครับพี่การันตีของเรากระบองจะคัด skin ได้หรือระบบเลือกให้ฮะระบบเลือกให้ครับผมเราเลือกได้ครับพระเจ้าตัวไหนขอบคุณมากครับผมมากครับผมเยี่ยมมากครับผม สวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณเอชนิวด้วยนะครับสวัสดีคุณอาร์ทูเรียด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีคุณชลธานเมื่อวานคุณอาร์ทูเรียมาคนแรกนะครับสวัสดีคุณณัฐป๋องณัฐพงศ์ด้วยนะครับสวัสดีคุณซีเนโอสวัสดีคุณพินสินด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะตอนนี้คุณประสิทธิ์เนี่ยก็15 ดวงแล้วนะแต่ว่าทุกคนดูช่องคนที่มาประจำ240 8 ดวงคุณชลธาน โอ้โห194 ดวงนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยสอบเสร็จเดี๋ยวผมจะมาลอง stream นะทุกคนยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้แล้วก็คนที่เป็นขาประจำนะครับมียอดหัวใจ100 ดวงขึ้นไปคุณจะได้ประแจจากช่องผมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็ตั้งค่าให้ประแจกับคนที่ได้100 ใจเรียบร้อยนะครับฉะนั้นถ้าผม stream เนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันทุกคนจะได้แบบมีประแจขึ้นโคตรเท่นะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคุณคมกิจก็มีนะครับมีทุกคนเลยคนที่มีหัวใจ100ขึ้นนะครับประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าวิธีการใส่เนี่ย โคตรยากทุกคนผมต้องกดเข้าไปในช่องทุกคนอย่างเงี้ยกดปึ๊ก แล้วก็ไปในช่องหลักตึ๊กแล้วผมก็ต้องกดแชร์อย่างเงี้ย เอ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้ยจุดซ่อนผู้ใช้อะไรอ่ะเอ้ยกดปิดตัวตีแล้วกดคัดลอกเลยแล้วผมก็ต้องเอาไปใส่นั่นเองนะครับอันนี้ยอปะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ยอใครอ่ะเชนซอแมนหรอไม่ใช่ปะวะใช่แล้วนี่เป็นเชนซอแมนแล้วไอ้นี่แตกไอ้นี่แตกแล้วไอ้ขวาแตกแล้วไอ้ตรงกลางเนี่ย เนี่ยมันจะใกล้แล้วมันจะใกล้กลายเป็นโกโก้ครันช์แล้วทุกคน <laughs> ผมไม่ได้ spoil นะ ไม่ได้ spoil ตัวทีนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวสิ้นเดือนเดี๋ยวลอง stream ดูแล้วกันนะครับลองแบบว่าดูว่าเน็ตจะไหวหรือเปล่านะครับอาจจะต้องใช้เน็ตตัวเองนะแล้วก็อาจจะไม่ได้เล่น rank นะทุกคนเพราะว่าผมว่าเน็ตมันน่าจะ ping ๆหน่อยเพราะว่าเน็ตโทรศัพท์ตอนนี้ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เลยใครสุ่มแล้วโดนไปกี่คูปองก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับยอดวิวคลิปนี้เนี่ยแค่100กว่าแต่ทุกคนมาคอมเมนต์กันถึง17คอมเมนต์เลยนะทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆนะครับโคตรดีใจทุกคนผมยอมยอดวิว100กว่าตลอดเลยก็ได้นะขอแค่ทุกคนแบบมาคอมเมนต์อย่างนี้ตลอดนะเข้าใจไหม <laughs> แม่พูดก็พูดไปถ้า100วิวทุกคลิปเนี่ยพี่น่าจะเจ๊งนะครับใช่ครับผมจะเจ๊ง <laughs> คิดแล้วเครียดช่างมันเถอะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครดูจบนะครับพิมพ์มาหน่อยนะครับว่า 32นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็คิดเห็นยังไงกับ skin Hayate ในราคาประมาณ 4,000 คูปอง ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับว่าคุ้มหรือเปล่าส่วนตัวผมมองว่า Hayate skin นี้มันค่อนข้างที่จะโอเคนะทุกคนทั้งแอนิเมชันในการเดิน skill 1 skill 2 animate skill ทุกอย่างนะครับเอฟเฟกต์ warp ด้วยนะครับมันดูแพงสมราคาจริงๆนะครับแล้วก็ skin เนี่ยเพิ่งมาเมื่อ8ได้แค่8เดือนนี้ทุกคนแล้วราคาเนี่ยเท่าเดิมหมดเลยราคาไม่ลงเลยนะครับถ้าราคาเท่าเดิมแล้วก็คิดว่าเนี่ยมันก็สวยของมันแล้วมันก็แพง ดีของมันอ่ะมันดีของมันมันจ่ายไม่ใช่มันไม่เหมือนอีโวที่แบบจ่ายแล้วสามารถงอกไปเรื่อยงอกแต่เนี่ยจ่ายจบ 4,000 ใครไปสุ่มแล้วโดนไปกี่พันก็สามารถมาพูดคุยกันได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยวตอนเย็นผมจะตอนบ่ายๆนะผมจะลงมาอีกคลิปหนึ่งนะทุกคนก็อย่าลืมมาดูด้วยนะเป็น skin ของ จินน่านะครับยังไงก็จริงๆมันเป็นกิจกรรมของ ROV Creator Club นะผมต้องทำอยู่แล้วนะครับฉะนั้นใครอยากมาก็มาใครไม่อยากมาไม่เป็นไรนะครับไม่บังคับกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเจอกันครับผมบ๊ายบาย